สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกคนกลับมาอีกแล้วกับ PLAYZar
<laughs> สภาพก็จะ เป็ดๆนะคะเหมือนเกมกับกระอาบกาบหานหานหงหง
เรามาต่อเกมน้องเป็ดอ้าวคราวนี้ผมเป็นสีส้มอยู่โอเค
ดิฉัน
โอเคมาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าภารกิจ ในแมปนี้เขาให้ทำอะไรนะครับผม
อ๋อเอาละออนเข้าไปในตู้โทรศัพท์ Make the boy เนี่ยคือละออนปัจจัยใส่แว่นพิษทำให้ซัมบันซื้อ
มาเราทำสามอันก่อนคือให้ผู้ชายอยู่ในตู้โทรศัพท์แล้วก็ใส่แว่นใช่ไหม
อ่า
หรือว่าให้ทำให้แว่นหลุดหรือเปล่าประมาณนั้น
เอาแหวกับใส่สิคุณ
นี่ไงแว่นมันใส่อยู่แล้วนะ
คือต้องทำให้มันถอดแว่นปะ
<laughs> นี่ไงนี่ไงไงมันต้องการคัปเตอร์นี่ไง ขอได้ไหมขอเดี๋ยวก่อนนะตู้โทรศัพท์อยู่ไหน ตู้โทรศัพท์เหรอตู้โทรศัพท์เหรอเขาไล่เราอ่ะคุณป้าไล่เรา เฮ้ยวิทยุวิทยุ มีวิทยุด้วย มันเชื่อมกันไหม ลองดิ เฮ้ย เฮ้ยมันเชื่อมกัน เดี๋ยวก่อนนะ ก็คือว่า เมื่อกี้ ตามโจทย์เขาบอกว่าให้เราหาไม้กวาดอ๋อ
อันเนี้ยไอเนี่ยที่คุณป้าถืออ่ะ อันนั้นเลย
ขอจิกครับขอจิกหน่อยป้าขอจิกหน่อยขอจิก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  <laughs> เฮ้ยไม่ให้ป้าไม่ให้ อ๋อได้ไงอ้าวชนะเฉย
รู้แล้วไง
อ๋อ ให้เอาอันนี้ เออ นี่ไงนี่ไงตัวโทรศัพท์อ่ะ
เออว่ะ
นี่ไงแล้วเข้าไปไงอ่ะ เอานี่มันต้องใช้กุญแจเฮ้ยอ้าวเปิดเฉย เฮ้ยเปิดหน่อย
วิทยุวิทยุ
เฮ้ยรองเท้ารองเท้ารองเท้า
โอเคโอเค
เออทำให้น้องเขาสะดุดสะดุดสะดุด ไปไหน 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 เออเฮ้ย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 
แว่นแว่น
เออไปแล้วไปแล้วไปแล้วหาแว่นใหม่ให้น้องหาแว่นใหม่ให้น้องในร้านในร้านในร้านเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 คุณลองก่อนเออ เอาแว่นเดิมไปทิ้งก่อนเดี๋ยวแว่นนะ เดี๋ยวว่าแว่นอ่ะหาช่วยผมหาดิ
ไม่มีอ๋อนู่น
อ๋อเจอแล้ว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 
เจอละเจอละ
รอไว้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  รอไว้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  นี่ได้แล้วได้แล้วจำโจรขโมยแว่นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออ มาแล้วมาแล้วมาแล้วแว่นใหม่ของน้องกำลังมา มาแล้วมาแล้วนี่นี่นี่แว่นนี่แว่นนี่ เออสุดยอดเท่เลยอ่ะ
เออ
เท่เลยเอา
อ่ะ
น้องเหวอเลยกู
เอาแว่นมาคืนน้องเลยเดี๋ยวต้องให้น้องเข้าตู้
ไม่ไม่ เดี๋ยวน้องอาจจะเดินผิดไง นี่ไงผมว่าเดี๋ยวน้องเดินผิดเข้าตู้แน่เลย เฮ้ยใส่รองเท้าเหรอ ไล่น้องไปทางตู้โทรศัพท์ดิ เออ ไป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  ไปโน้นไปโน้นเออไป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 โน้นคุณอย่าบังนะน้องดิ โอ้ยาย เออไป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  โอเคโอเคอยู่ข้างหลังดันน้องไปดันน้องไป น้องอาจจะหนีเข้าไปในตู้ไง ไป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 เออ น้องน้องโอ้แว่นน้องไกลเกิน โอเคโอเคเนี่ยเดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวอาจจะล่อน้องเข้าไปในตู้ได้ เออ ไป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 วิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไปเออจะถึงแล้วตู้อะ
โอ้ยไอเด็กโง่ล้มอะไรนักหนา
มันมองไม่เห็นไงเออนี่นี่นี่หมุนโซนไว้โซนฝั่งนู้นโซนฝั่งนู้น เฮ้ยไม่ไม่ไม่อย่าเข้าไปใกล้โอ้ยอย่าไปบังหน้าเออ ไปไปไปเข้าไป นี่เอ้ยเราได้จริงแล้วเนี่ย
โอเค
เออ ว่าไงว่าไงป้า เอ้ยเราต้องเอาป้าออกให้ได้วะเดี๋ยวก่อนนะเฮ้ยเดี๋ยว มันมีสวิตช์อะไรตรงนี้อะเห็นไหม
ใช่ใช่นั่นแหละ
อ๋อนี่ไงน้องโทรไปบอกป้า อ้าว เอ้ยคุณปล่อยปล่อยปล่อยป้าออกมาก่อนปล่อยป้าออกมาก่อน นี่คุณป้ามาช่วยแล้ว กดสวิตช์กดสวิตช์กดสวิตช์ เอ้ยกดได้จริง อะไรอะเอ้ย เอ้ยออนเอ้ยออกทีวีไอ้ยา นี่คือปีกปีกข้าสวยบนน้อง
เอามามามาเร็ว
เออ ไม่สาวน้อยไม่สาวน้อย
เอา
ไม่คืน ไม่คืน
คืน
เปเปอร์
เนี่ย
ใช่ไหม
เออ
นี่คืออะไรชู่ใช่ไหม
เออ
เออนี่ไงเอาใส่ตะกร้าจริงด้วยว่ะ โอ้ยหนัก หวีเหรอ
ใช่
ไปรอไว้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  รอไว้รอไว้ รอไว้ไอ้หวีหวีหวีถอยมาถอยมาโอ้ยผมไปไม่ได้ เฮ้ยผมไปไม่ได้
โอ้ยมันจะง่อนฉันไหมเนี่ย
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โหถอยมาถอยมาผมใส่ตะกร้าไม่ได้ เออได้ไหมเออได้ได้ได้
แปรงสีฟัน ไม่เป็นไรมันมา
โอ้ยลองไปหันถังขยะดิ
เออ
เอ้า
นี่ไง
<laughs> แล้วมีจริงด้วย
เฮ้ยนั่นแอปเปิ้ล
เออไปไปไปจะจบภารกิจแล้ว มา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 
มาเลยมาเลยมาเลย
ช้อปปิ้งแปรงฟันที่ในถังขยะครับผม นี่
ความผิด
โอเค
เหลือน้องอ่ะต้องคืนแว่นให้น้องอ่ะ
New to do listen ไม่มันจบแล้วหมดแล้วเห็นไหม
<clears throat> Make someone อ๋อซื้อกลับเหรอ buy back อ่าอ่านใหม่ดิ buy back their own stuff ซื้อของกลับไปเหรอ
ถ้าซื้อของก็ต้องไปเช็คบิลดิ เดินมาเดินมาเดินมา ข้ามเป็ด <laughs> เฮ้ยนี่คุณมานี่มานี่มานี่ ป้าจะเข้าลงแล้วอ่ะคุณมานี่มานี่ เนี่ย อะไรอ่ะ อะไรมีอะไรอ่ะ ประตูเหรอ
แง่
วัด
เอาเหรอ
<laughs> เป็ดโดนขังป้าช่วยหน่อย
<coughs> ขังคู่ซะด้วย
อ๋อ มันต้องขังป้าไว้ข้างในแน่เลย
อะไร
ใช่อ้าวแล้วอย่างนี้
แล้วขังตัวเองอีกแยะเริ่มใหม่เหรอ
เออเริ่ม checkpoint ใหม่โอ้โห ป้า เออป้าป้าป้าตามเอาแครอทนี่ป้า นี่ป้าแครอทนี่ นี่ป้าตามมาตามมาตามมา ตามมาตามมาตามมา
เราอยู่ข้างล่างหลัง
เออโอ้ยโอ้ยโอ้ยป้าอย่าเตะผม <laughs> นี่ ไม่มีป้าจอมซนแล้วจ้า เรียบร้อยเหลืออีกอันนึงอ่ะ
Make someone buy back
ทำบางอย่าง ซื้อของบางอย่างเหรอ
someone คือคนค่ะ
ส่ง
ทำให้ใครสักคนน่ะ ซื้อ
อ๋อนี่ไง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 
ไหน
เครื่องบินเครื่องบิน
เอาเครื่องบินเหรอ
เครื่องบินน้องนี่ไงแล้ว
ใครเชียร์มาใครเชียร์
ลงไปบอกนะว่าต้องให้ป้า นั่นออกมาอ้าว
เฮ้ยเอามาแล้ว
เออนี่นี่คุณ
ลากลากตะกร้าเลยเหรอ
เพราะเออน้องมันชอบมันนี่ไงมันชอบเครื่องบินไงนี่นี่ เฮ้ยคุณมานี่มานี่ เดี๋ยววันนี้จะเอาไปให้ป้า เออป้าเก็บตังค์เครื่องหน่อยเก็บตังค์เครื่องบินหน่อยป้า ป้า
เอาของวางเนี่ยร้านมาขายเราอ่ะ
เนี่ยป้าเนี่ยเออเนี่ยเดี๋ยวถอยมาถอยมานะเออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวให้ป้าเขาเก็บ เครื่องบิน แล้วถือเครื่องบินไม่ปล่อยด้วย ไปแล้วโว้ย ต้องล่อเด็กมาก่อนหรือเปล่าวะ นี่เด็กมาละ เด็กมาละมานี่มานี่มานี่ ป้ามีคนจะซื้อเครื่องบินโอ้โหสาวลูกค้ามาให้
คุณล่อ คุณฉันล่ออยู่มานี่เออคุณเอาเครื่องบินไปใส่เลย
ได้ได้เดี๋ยวคุณไปเลยไปเลยไปป้าเลย ออกร้าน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  โอ้ป้าไอ้โง่ ขโมยเครื่องบินไปแล้วน่ะ
โอ้
ออกร้านออกร้าน โอ้โหแล้วไปหาคุณด้วย ปวดกระบาลเลย ไปคุณไปกันคุณไปกัน
มาฉันหนีละ
มาหาผมมาหาผมมาผม ป้านี่ป้าป้าป้าเออ ถอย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 ดูสิว่าสองคนนี้มันทำไงเอออ่ะต้องเป็นทั้งคู่ละ ไงต่อ
ผมไม่เอาก็ได้
เอ้า
ยังไงอะ
มึงไม่ซื้ออ่ะเออ เอออ่ะเนี่ยได้เครื่องบินละคุณถอยมาคุณถอยมาไม่ให้ป้าไล่อยากให้ป้ามันไล่ ถอยมาถอยมาถอยมา คุณถอยมาคุณถอยมาถอยมา
เออได้ละได้ละ เออสักที
<laughs> เออ
เอาห้องเครื่องบินของเขาไปเล่นเองตั้งนานไม่ยอมจ่ายตังค์อีเด็กนี่
ป้าไม่ยอมป้าบอกอันนี้มันของร้านฉันอยากได้เอาตังค์มา โอ้ป้าเอาไป2
ได้
บาทพอ โอ้
แหม
กว่าจะเคลียร์ อ่ะ ต่อไปไปทางไหนต่อ
เดินชิลเลยนะคุณ
ตอนนี้ไงนี่เปิดแล้วประตูนี้เปิดแล้วไปแล้วโว้ย แต่ละด่านก็จะผ่านปะโท เฮ้ยไกลว่ะไกลว่ะไปไกลว่ะ
ต้องไหนอะแยกไหม เฮ้ย
ข้างบนนี้ข้างบนนี้
มีบ้านคนรวยไหม
นี่ไงโรยหมดเลย นี่ไง ว้าเรียบร้อย
สู่ความเฟ้งฟางอันไฟโฟน
ปู
ปูจ๋าเรามาหาปูแล้ว
<laughs> โอเคครับผมก็ EP นี้ก็พอเท่านี้เนาะเดี๋ยวเรามาลุยกันต่อนะว่าครั้งนี้คุณปู่เขาจะให้เราทำอะไรนะครับผม
กว่านั้นคุณปู่มากกว่าเนาะ
ชอบนี้อย่าลืมไลค์แชร์ subscribe ด้วยแล้วเจอกันใหม่
ไปค่ะ
บ๊ายบาย